ให้ท่านผู้ชมกดไปที่เนี่ยครับผมที่มันเป็นเลขนะครับผมนี่ไอ เจ็ดสิบเก้านะครับผมครับท่านผู้ชมกดไปคลิกทีนึงนะครับผมแล้วกดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผมที่เราดาวน์โหลดที่ ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ตารางผมแล้วโหลดมานะครับผมแล้วกดคลิกเข้าไปเลยครับผม นี่นะผมแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าใครที่ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะครับผมโอเคนะผมถ้าใครที่ได้แล้วก็กดคลิกไปทีหนึ่งครับผม เราต้องพูดว่าและและให้เลือก Minecraft นะผมตอนแรก หาก่อนนะผมแล้วก็กด ที่ Minecraft แล้วก็เวลานี้เท่านั้นนะผมกดคลิกเข้าไปแล้วผม แล้วก็รอสักครู่ครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยแล้วกัน โอเคนะครับผมเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเปลี่ยน skin ก่อนนะครับผมวันนี้ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วท่านให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตรงนี้นะผมตรงกลางนะผมกดคลิกไปทีนึงนะครับผม โอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับผมท่านขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ท่านผู้ชมเลือกหานะครับผมแล้วกดไปที่เดี๋ยวผมเอาเห็นผมผมไม่รู้นะลองมาก่อนแล้วนี่นะผมให้ท่านผู้ชมกดกดคลิกไปที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ขออภัยผมเมื่อกี้รีบกัน รีบมาดูผมคือตอนเช้าได้เข้าลองใช้นิดนึง โอเคผมเรากดไปที่สองเดิมผม แล้วเราก็เลื่อนมาผมแล้วก็กดไปที่บอกตรงนี้ผมแล้วก็กดที่ไฟล์นี้ผมสงครามเวียดนามผมแล้วกดบวกไปที่ผมแล้วกดออกมาผมแล้วก็รอสักครู่นะผมเราจะนั่นเองให้ครับผม โอเคครับผมแล้วให้ท่านผู้ชมกดสร้างโลกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวสร้างไปนะครับผม นี่ผมเราไม่มีชีวิต อ่าเนี่ยผมไม่อย่าลืมกดตรงนี้นะผมนะโอเคผมกดไว้นะแล้วเลื่อนลงไปที่นี้แล้วก็บวกครับผมอีกทีนึงครับผมบวกไว้ครับผมเหมือนเดิมครับโอเคผมก็ สร้างได้เลยครับผมเดี๋ยวขอตัดไปที่ตอนเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับผม เนี่ยผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้าเกิดที่หมู่บ้านเฉยวะ เอาวะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมเจออะไรด้วยอะไรวะเสียงระเบิดอะไรวะ เฮ้ยมีคนมาว่ะเฮ้ยมันยิงกันแล้ว เฮ้ยมอดนี้โคตรเถื่อนนะครับสงครามเวียดนาม ครับผมนี่คือวิธีการเสกปืนนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะครับผม ทับ คีปนะครับผม ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้ ติดอ่าง <laughs> ดอทนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิพีแล้วก็เว้นวรรคครับผมแล้วก็ เขียนตามผมเลยนะ นี่ผมแล้วก็ จุดสองจุดนะแล้วก็เลือกปืนแล้วผมผมจะเอาลองเอา เอ เค ดิ เอ เค สี่สิบเจ็ดนะครับผมโอเคนะปั๊บ นี่ครับผมมาที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ถ้าท่านผู้ชมหาหาไม่เห็นนะครับผมมันมันจะมีนี่ครับผมมันจะมีจุด เป็น เอ เค นิดนึงมันจะขึ้นมานิดนึงครับผม นี่ผมหน้าวิธียิงนะผมกดให้กดนั่งครับผมเห็นไหมมันจะยิงนะครับผม อ้าวทำไมผมไม่มีเสียงเอฟเฟกต์วะ มีจรวดเออครับผมไอจรวดมันสามารถบินได้ด้วยครับผมอันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ยิงดิยิงดิเออเดี๋ยวผมจะลองยิงยิงไปเรื่อยๆนะครับผม อ๋อทำไมมันไม่กระสุนไม่หมดวะ ครับผมเอ่อลอง เอ้ยอย่ายิงอย่าตีมันดิ เอ้าทำไมมันขึ้นไม่ได้ผม แล้วก็ มาดูสิ่งต่อไปนะผมอย่างต่อไปเลยนะก็คือ โอ้ <laughs> What the fuck ถือปืนถือปืนไปถือปืนไปปั๊บ โอ้โคตรใหญ่ <laughs> เห็นข้างนอกนี่โคตรเล็กเลยแต่ว่ากดไปนี้ปั๊บอือหือกูถืออะไรวะน่ะ เอ เค ป่ะน่ะ โคตรใหญ่เลยครับผมนะแล้วก็อ่ามาอ่า <laughs> อ่าเรามาดูไข่สปอนนะครับผม นี่ผมอันแรกนะ มันจะดูเหมือนแบบไข่ เอ็น พี ซี ไปนิดนึง นี่ผมอันแรกนะผมก็คืออ่า ศพทหารนะผม โอ้โหโคตรสมจริงอะครับ สมจริงเกิน เอาผมอย่างที่สองนะผมอ่าตัวที่สองนี่คือไอ้มัน มันเอาไว้ยิงไอ้พวกจรวดไอ้พวกเครื่องบินนะครับผม อย่างต่อไปครับผมไอ้ทหารนะผมทหารรัสเซีย เนี่ยครับผม ตัวต่อไปเอาตายเลยเฮ้ยเฮ้ยผมเอาปืนมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผมได้ปืนมาแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ นี่ครับผมคาก็แปดปังโอ้โหโคตรแรงครับอือหือ ลองยิงทหารในตัวที่มันตายนั่นดิ โอ้โหตายเอ้ยพวกนั้นทำอะไรกันวะน่ะทำอะไรวะน่ะทำอะไรวะน่ะ อันนี้แค่แค่เลื่อนผ่านนะก็ตายหมดแล้วครับอืม เอาถึงตอนถึงตอนไหนแล้ววะ <laughs> นี่ผมเอาต่อสู้แล้วผม มันจะเป็นเอ้ยนี่เอ้ยมันสามารถขี่กันได้นะเอ้ยมันสามารถขี่ได้นะผมเดี๋ยวผมจะโอ้โห เดี๋ยวผมขอลอง ทับด้วยกัน <laughs> แหลกเกิน โอเคผมตายหมดแล้วแล้วก็ นี่นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ โอ้อย่าตีมันดิเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย มานี่มาใหม่ นี่ผมขี่ได้แล้วแล้วก็บิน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  บินดิบินดิอ๋อบินแล้วผมบินแล้วบินแล้วอือหือโคตรเก่งอะครับเดี๋ยวผมขอ ก็เป็นมุมมองคนที่สองก่อนนะครับผม เฮ้ยโอ้อย่าเพิ่งยิงดิโอ้โหอะไรวะนะ <laughs> เรียบร้อยเครื่องบินผมพังเอ้ยจรวดดิไม่ใช่เครื่องบินโอ้โห เองก็ลาวโพสครับผมแล้วก็ นี่นะ เดี๋ยวออกมา นี่ครับผมโอ้โหเพิ่ง ล้างเผ่าพันธุ์ไปเมื่อกี้มันเกิดมาอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทับนะครับผม โอเคครับผมโอ้ยมีมีรถถังด้วยโคตรสุดยอดครับผมเอาลอง เอามันมันอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะผม นิดนึง โอ้มันขึ้นยากเกิน นี่ผมขึ้นมาแล้วโอเคครับผมโอ้โหโคตรเจ๋งอะครับ บิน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  บินไปดิบินไปดิโอ้โหโอ้โหเลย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  เดี๋ยวผมขอกลับกลับไปที่เดิมโอ้โหเครื่องบินผมพัง นี่เลือดเครื่องบินผมอีกนิดเดียวลงเลยลงก่อนลงก่อน โอเคครับผมเดี๋ยว ดูตัวต่อไปนะ อันนี้ก็ทหารอีกฝ่ายหนึ่งตายนะผมเฮ้ยมีธงด้วย เย้โคตรเจ๋งอะครับ นี่ผมดูไข่ต่อไปนะ ถึงไหนแล้ววะช่างเหอะขอรัดเลย อ๋ออย่ารัดเลยละกัน ตัวต่อไปนะผมอันนี้ก็ทหารตายเหมือนกันนะผม ไอ้นี่โคตรเท่เลยแต่มันไม่มันแต่มันขี่ไม่ได้นะครับผม นี่นะ นี่นะมันมันไม่ขึ้นให้ขี่นะครับผมตัวต่อไปครับผมทหารตายเหมือนเดิม ตัวต่อไปครับผม อันนี้ทหารยังไม่ตาย อันนี้ทหารยังไม่ตาย ตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปครับผม เรื่อยๆผมเรื่อยๆยาวๆผมโอ้โห จังหวะนี้อันนี้เครื่องบินที่เสียหายหนักมากเลยครับผม ต่อไปครับผม ต้องรีบรีวิวต้องรีบไปครับผม นะครับผมโอ้โห ไอ้โอ้โหมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยโคตรสุดเจ๋งอันนี้ธงของประเทศอะไรวะผมลืมผมก็ลืมเหมือนกันนะ เอ้ยอันนี้ยังยังไม่พังนะเอ้ยพังแล้วพังแล้วเดี๋ยว อ๋อมันก็พังแล้วนี่หว่า ทำไมอ๋อมันคือทหารตาย นี่ก็ตายเหมือนเดิมตาย ตาย อะไรวะเนี่ยกระสุนครับผม เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ขี่ได้ โอ้โหมีเสียงด้วยเดี๋ยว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 โอ้โหพวกเองก็เยอะเกิน กูต้องทับไปเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคผมตายหมดแล้วแล้วก็เหมือนเดิมครับผม เฮลิคอปเตอร์มารับข้าแล้วใช่ไหมแล้วก็ เอ้ามันไม่ขึ้นให้วะ นี่ผมขึ้นได้แล้วโอ้โหโคตรเท่ครับบิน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  จังหวะนี้โอ้โห อือก็เลยจะตาม ก็เลยจะชนนะครับผม เอ้าทำไมเลือดมันลดครับเนี่ยทำไมเลือดมันลดครับเนี่ยโอ้ยมันมองไม่เห็นเลย นี่นะครับผมโอ้โห วิวโคตรสวยอะครับอือเอาตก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 ทำไมไม่ลอยวะ ช่างผมเอาลงมาตายเลยพังเลย เอามีทหารออกมาด้วยโอ้โหโคตรสุดยอดอันนี้กระสุนเหมือนเดิมครับผม โอเคนะผมเอ่อ ต่อไปอะไรวะ ถึงไหนแล้ววะเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตัวต่อไปผม อันนี้คือรถที่พังแล้วนะผม อันนี้คือทหารคือเอ่อผมอาจจะรีวิวแบบข้ามๆไปนะผมไอ้ไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันติดไฟด้วย อ๋อโอ้โห yes โดโคตรเท่อะครับดูดิ อืมเครื่องบินของสหสหรัฐใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหโคตรสวยอะครับ โอ้โห โคตรเท่ครับอืมเดี๋ยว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 ผมขอหาที่ดีๆก่อนโอ้ขอทับอีกก่อนพวกเองก็เกิดเยอะเกิน เอ่อ แล้วก็ผมแล้วก็ ปับ ตายหมด แล้วก็นี่นะ เฮ้ย ขับได้ด้วย โอ้โห เย็ดเค โคตรเท่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวพอละพอละพอละ อือหือ อันนี้คือทหารไอ เครื่องบินของเรานะ เฮ้ย มันยิงได้ด้วย เย็ดเค โคตรเท่อะครับ อืม ตัวต่อไปครับผม อันนี้คือรถพังแล้ว อันนี้ เอ้ย พังยังวะเนี่ย โอ้โห ดูจากสภาพก็น่าจะ ไม่เหลือ อ่า เหมือนเดิม ผมอาจจะรีวิวข้ามๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะผม คือผมรีบนะ ฝนตกแล้วนะ โอ้ย เร็ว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 เกิน เร็วเกิน <laughs> อ๋อ โคตรเร็วเลยครับผม อืม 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 โคตรเร็วอะครับ อืม เร็วเกิน เร็วจนแบบ เอ้า เครื่องบินกูพังเลย <laughs> โคตรเร็วอะครับ เร็วแบบ อืม ยัง โคตรสุดยอด มอดนี้ ครับผม แล้วก็ อ่า อันต่อไปนะ อ่า อ่า ตัวอะไรวะ เดี๋ยวผมขอรีวิวพวกนี้ก่อน ผมรู้ว่ารีวิวยังไม่หมด ไม่รู้นะผม ผมก็หยิบมามั่ว <laughs> ครับผม ดูนะผม อันนี้คือรถที่ ยังไม่พังใช่ไหม เออ ยังไม่พังครับผม ตัวต่อไปครับผม อันนี้คือทหารนะ อันนี้คือธงสหรัฐอเมริกา ตัวต่อไปครับผม เรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้โห แล้วครับผม ลุมแกงแบงแล้วผม จังหวะนี้ว่าไงครับผม ทหาร โอ้โห ไม่สู้นะครับผม คือมันเยอะเกิน เอาเลยครับผม จังหวะนี้ เอาเลยครับ เดี๋ยวนี้ครับ โอ้โห โดนลุมครับผม จังหวะนี้ อันไหนบ้างวะเนี่ย ตายหมดแล้ว โอ้โห โอเคครับผม ผมก็อาจจะแบบรีวิว เอ้ย หืม เอ ดับเบิลยู ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะผมไม่ต้อง โอ้โห เกือบจะปิดคลิปแล้ว เจอของดี เรียบร้อยครับผม ได้ปืนมาแล้ว ไรเฟิลนะครับผม เดี๋ยวผมขอ ปรับเป็นมุมมองคนที่ สามนะครับผม นี่โคตรเท่อะครับ อืม เอาปะล่ะ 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 อ๋อ ทำไมไม่ยิงวะ อ๋อ ทำไมผม อ๋อ มันน่า มันน่าจะเกี่ยวกับเวอร์ชันนะครับผม ของผมใช้เป็น หนึ่งจุดสิบสี่จุดนะครับผม มันน่าจะแบบ หนึ่งจุดสิบหก นะครับผม โอ้โห งี้ก็ไม่บอกกัน ปัง ปัง เอ้า ทำไมไม่ยิงให้วะน่ะ เดี๋ยวผมขอเสกปืนเป็น อีกอันสองอันนะผม แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะ ทับนะผม กิฟ เฮ้ย dot p ครับผม แล้วก็เป็นวรรคครับผม สองครับผม เอ้าไม่ใช่ อ่า ผมจะเสกอะไรมาดีวะ เอ็ม พี สี่สิบไป เอาไม่มี M เอ็ม เจ็ดเก้า อ้าว เจอของหนักครับผม เอ็ม เจ็ดเก้า ก่อนมา มาก่อนแล้วกันครับผม ปิดคลิปนะ เอาทำไมมันไม่ระเบิดตุ้มตามอ่ะ โอ้โห ก็แรงใช้ได้ โอ้โห นี่สถาน อืม อืม สุดยอดไปเลย ก็โอเคนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คือตอนนี้ฝนตกแล้ว <laughs> ฝนตกหนักนะครับผม อ๋อ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงฝนไหม นั่นแหละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะครับผม คือได้ผมได้สอนไปแล้วนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม คือถ้าครบ หนึ่งพัน ซับนะครับผม ผมจะแจกบัตรเป็นบัตร Garena ห้าสิบบัตรนะครับผม เอ้ย ห้าสิบบัตร <laughs> ไม่ใช่ โอ้ นั่นก็เยอะเกิน ผมจนแล้วนะ เอาเป็นบัตร Garena ห้าสิบ สัก สองสามใบนะครับผม โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ โอ้โห มาขอตัวลาไปก่อนเยอะมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จ๊วบ